กติกสูตรแบบธรรมดาว่าญาติโยมบันสดับ นะ แต่ตัวนี้ก็ขยายไปเคียกจาก จากขุงนะ อาทิตตังพเนกระเดาพเนกได้พเนกโอย มาดังทิพจักขุงเนี่ยก็ทิพจักสุนะ ธรรมจักขุงธรรมจักขุงก็พเนกเทอร์อย่างนี้นะมังสจักขุพเนกใสเด็กเนื้อพเนกเองธรรมดา นะญาณจักขุตาญาณตาความรู้ปัญญาจักขุ นะตาความรู้พุทธจักขุตาพุทธะตาพเนกเปรพุทธพเนกเปรพุทธนะ สมันตจักขุพเนกที่มือเคยครบครบเดือยครบจรุ นี่คือ นะพเนกเจก็ได้กันเนี่ย นะ จะมองด้านโตโลนจัด นะ หนึ่งแบบเป็นแค่มโนตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตมันเมียนแต่มาเรื่องเพิ่มจัดนะ จิตตังอาทิตังจัดกระเดาโรสเดยนะ นะนี่เวียนเวียนใน หัวใจสำคัญของอาทิตตปริยสูตรนะ ปรัตพเนกเจเจจะบอนดานโตโลนจัด รูปสเลงกลั่นรสโผฏฐัพพะทารกาม ก็ระบกระเดากระเดาโรยกระเดาโรเพลิง นั่งแบบเป็นไฟราคะนะไฟโทสะไฟโมหะ จะมาขยายกันไฟโกธะของสัมโมหะ นะขยายมือตาเวียนบ้านเวียนเทสัมเน นะราคะกเมนกามราคะวัตถุกามราคะกิเลสกามราคะนะ เวียขยายตัวใหญ่เวียเวียปตอนะความหมายเวียนอธิบายนะคำว่าราคะมีความกำหนัดไม่ได้กำหนัด มาอย่างไม่เป็นวัตถุกามราคะกิเลสกามราคะ นะ ชอบนะ นะเจียบจัดนัง นัง พงรูปสันเลงกันโพธพะทรกามนะ แล้วก็ พเนกไอ้ก็นั่นก็นั่งไอ้ กิเลสนะนะกิเลสแปลว่าความสกปรกหน่อย นะพงสังกิเลสอุปธิกิเลสอุปกิเลสขยายมาจากคำว่ากิเลสนี่เป็นจรัญฉันจรัญเจนอยู่ ในพุทธภูมิเจ้าพุทธะ อพุทธะนะอนุพุทธะอย่างพุทธานุพุทธะเป็นเป็นดับกันเจ้าเวียกันเจนเจน นะแล้วแต่สติปัญญาเองนาง นางนางปตอบานสำนาประกอบบานสำนา ประกอบบานมาโตความรู้ก็เลิงโมเดลมาชันดี บานปีก็เลิงโมเดลปีเย็นดีเคยเห็นเป็นพัฒนาตัวใหญ่ความคิด นะ พัฒนาความคิดพัฒนาสติปัญญา โยมนาสดับแต่เรื่อยสดับดูถึงมันเข้าใจแต่บานสดับไปเรื่อยพยายาม นั่งจีเองจัดเองบางทีจัดเองจะเข้าใจ เพราะจัดละเอียดเวียสมาธินำโจรบานลื่นนะ ส่วนทางกราวเองก็ได้จะโยมเคยย่อย เองก็สัมผัสบานเท่าที่เองเคยเองลือ นะตามสติปัญญาเองมาถ้าพังพังละเอียดนี่กี่ต้องชงาย นะต้องชงายได้จิตมาโสดสั้นไหลหบสั้นเลิงคลัง ตอนเงยเลิงคลังนะ ขณะแต่ภาคละเอียดนี่ เด้งคลังมันคลังเทียมอันนี้เจงเลยโยม ขณะแต่ภาคละเอียดมีแต่กายละเอียด เมียนแทบมันเมียนอันนี้ ได้ตุกรุนเองแต่ยังเมียนเทียมเมียนไอ้หนู พงวิญญาณภาคละเอียดนั่นนะ จนแต่มามือตะวันจะโอ้ระบอบจะเป็นเมียนหนังเกินมีเงย เพราะว่าแต่มาขยาย ขยายส่วนบทในสมัยน้อยขยายแต่ละบทแต่ละบท ดอกเตาประกอบแต่เรื่อยๆก็เลย สภาวะเกิด ไปแสดงว่าเองเคยจากการที่เองเฮียนกึดเฮียนเธอเฮียนทา เฮียนโซนอย่างแกก็เธอเองบันเคยบันเข้าใจ สภาวะธรรมที่ละเอียดจึงแน่ละนี่คือกังกนองนะแต่ แต่ญาติโยมก็สามารถสดับบานทางทิตมาถ่ายคลิปหน่อย สดับมือทาเวียมันได้เนี่ยได้แต่ละบทแต่ละไง พัฒนาการ อันนี้พอมีกำลังโซนเราโยมพอมัดกำลังก็ต้องบันชกในนี่หน่อยแต่มาก็ต้องบันสดับอธิตมาโซนตุกหน่อย เพราะถ้า ช่วงเองมีกำลังเราพอโซนบันก็โซนสั้นนะบางทีโยมก็อาจจะอึดอัดคลับนะเพราะว่า มันตมามันโซนช่วงนี้หนึ่งว่าตมาโซนช่วงหน้าแม่น่ะ อายุจนอย่างนี้ตมาก็ต้องมัดกำลังแต่มาก็ต้องชกโดยอัตโนมัติ
ខំរៀនមកឡើងសូត្រលើ
ก็โน่ให้โน่ให้ตมาเธอเธอทำเตเลยเธอมันบานอยู่พัฒนาการปัญญาตัวทนาย จนว่าตมาภาคภาคละเอียดนี่กี่บันประโยชน์เจริญนะ ผมเองก็บันสดับบันมาเธอบอลบันแต่ลือแต่ก็บอลนั่งอยู่นะ มันไม่แต่บันมีเงยแต่เด้อนะ พอแต่มาศึกษาคนคว้าแต่มาเธอมันเต็นโซนมันเต็นแล้วจะโซนอนามัยให้ด็อกเตอร์ถามว่าอาจารย์ย่อเลยโอ้ยขนาดย่อจะนี่คือมันบันพ้อนอะไรเงี้ย มันนั่งมันนั่งมันยกแต่จนบัน บันได้ที ยังก็ยังไม่เคยยังไงสวดเขาเป็นพิธี เธอบอลพอกันพิธีปฏิบัติพอกันพิธีอันนี้ก็เวบานเวบานไตอยู่นะเวบานรูปแบบบาน แต่บาน คือเงยอยู่นะแต่ระบอนนาก็เดี๋ยวอยู่บานมาด้วยความบานมาด้วยความยากลำบากเหนื่อยก็เหนื่อยยากก็ยากนุ่ให้คุณค่าอย่างเจริญ ก็ได้ที่ธรรมะเธอโยมเคยย่อยโอ้ธรรมะอังคุยลังริสดวงกับรื่นโดงกับ <laughs> จนดอกเรื่องดอกแต่ธรรมะก็ชอบมันบานก็เต้าเธออยู่
អង្គុយឡើង
อืม
រឹសចាញ់ពីតពុ
รื่นโดง <laughs> ไม่ธรรมดาเลยเรา สู้เรานะ ก็ธรรมะทานมาเองมันสู้ไปหนึ่งบ้านทำได้ร้อยโยมขึ้นฐานครบอย่างต้องสู้ต้องทนนะพอแต่เองสู้เองทนบารมีไปเกิด บารมีไปเลยได้กี่สองไงนี่ไง แต่ข้างขนองแต่มาแต่มาตัวชงายเกินเลยนะข้างขนองเนี่ยพัฒนาการตัวแบบเวลิน มันบานเตรียมทุกมุนมันบานไอ้โซนแบบสดสดสดแต่ที่โยมเคยย่อย วิยากอันนี้เดี๋ยวมาสนเยบันไม่เป็นบ នងាយอยู่ព្រោះថាវាកើតរបស់ទីឯងមិនបានត្រៀមទុកមកសូត្រតាមหนังสือវាមានសឺមើមែនណាអានេះមិនបានមើលหนังสือซึ่งវាកើតរឿងគេហៅបដិภาณปฏิภาณไหวพริบความชำนาญเรียกว่าความรู้เฉพาะตัวอยู่นะเรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวน้อยเรียกติดหมดเธอก็ เธอก็เธอมันบานเพราะว่าเวียเวียก็ถนัดได้เนียนะ แต่มาขึ้นทานแต่มาถนัดอย่างเจ๊ เด้งโมอย่างเจ๊ แต่มาก็ต้องเธออย่างเจ๊อยู่นะ อย่างนั้นมันเข้าใจก็ถามว่าลูกมหาก็เลยมาโซดอย่างแจ้มันโซดได้สักไปเสรกีไหมน่ะ แต่ดาเมก็โซดหมดลังนะเองก็ตามโลกหมดลัง พอดอนวันนี้เองก็แสดงความรู้ความสามารถของเองคลาวขาเองบานเรียนบานปฏิบัติหมดแต่มา นะแต่มามีความรู้ความเข้าใจ เรื่องนี้อย่างแจ้ง มีความแตกฉาน นะนี่คือการ การความรู้เฉพาะตัวการประสบการณ์อยู่อันนี้คือ เอกลักษณ์สำหรับตมาคือมันได้นิกติมันได้รู้ไปตินะแล้วพอตมาเธอได้ติเธอมันเกิดเต้ามันบานเองอยู่นี่มันถนัด โน่เวียไปได้เคลียร์จ้อย น้องอ้อยนี่ติดหมดเธอได้เองเองเธอได้ติดเดี๋ยวเกิดตัวอย่างเพราะทำให้เองมีสะสมหมดได้เคลียร์นะ มาเข้าใจแจ้งไอ้โยมก็มันบานสงสัยอยู่อันนี้เกิด เกิดเฮาเอกลักษณ์นะเฉพาะตู้เฉพาะอ่องนะ นะโอ้ยเข้าใจแล้วโยมก็มันบาน นะอยากจัดแต่ว่ากันไอ้อย่างแค่คือรับมันบานมันปกติเดี๋ยวกันย่อยมันเราจะคนนี้ก็มันชอบ มันชอบหรือมันจ้องสดับมันจ้องลืออย่างนี้นะทั้งที่มาฟื้นตัวบาน อาจจะเมียนตะบอเจียนะ นี่มันเองก็อย่างจ้องบานนินทาบางอย่างนี่ก็ต้อง ต้องเออ ต้องบานลงสดับมือ อ่ะเด่นเด่นสดับมือเจริญเลยนะสดับอะไรที่มันได้เด่นได้ตมาจ่อย ว่าตมาสดได้เด่นตมาก็เบื่ออยู่สดหมดประมาณจะนำเฮ้ยแต่หมดแดงหมดแดงนะវាក៏เลยเกิดจำเจนะ វាក៏เลยចង់បដូរចង់បដូរខ្លះមានមកបដូរវាទៅបានរឿយវាក៏វាទៅយ៉ាងចប់សภาวะสมัยนี้นะมันតែយត់សូត្រหมดแดงแล้วវាเบื่อវាវាវាសូត្រមកឡើងឡើងចេះអែតហើយយ៉ាងណាវាផហើយណា មកឲ្យសូត្រមុនដែរតមកមិនសូត្រជាងណាមកអង្គុយសមាធិของតមាទៅចេះណា អានេះគឺសម័យនេះต้อง พัฒนาการที่เราមានការบูรณาการ คือเองต้องធ្វើឲ្យវា ធ្វើឲ្យវាពេញពូរណៈធ្វើឲ្យវាเต็ม ปริปูรณะធ្វើឲ្យវាเต็มรอบពេញជុំណា សមៈពូរណៈធ្វើឲ្យវាเสมอវិសមៈពូរណៈធ្វើឲ្យវា ណាเสมออย่างวิเศษหรือปราศจากความเสมออสมะปูรณะ อันนี้อันนี้ពេញแบบมันเสมอนะ นะវាមានច្រើនយ៉ាង นะគ្រប់យ៉ាងវាមានវាសម្បូរណ៍อยู่វា វាខាត់អានោះវាខាត់អានេះតែទីយកទៅស្រែចុះឯងក៏ថាឯងធ្វើเต็มที่គ្រប់ឆ្នាំតែឃើញទេលេបានផលដេញស្មៅមកពីណាដេញទឹកพอมันพอไหมណាบางทีก็ទឹកច្រើនផនតិចដេញឃើញទេខូចទេในឆ្នាំទៅឃើញទេអាណានឹងខយ៉ងស៊ីអាណានឹងកដាមស៊ីកាត់មែនណានេះគឺមួយគ្នាលើការดำเนินชีวิตมือเองมันไม่ด้วยแต่พอเจียครบอย่างទេតែក៏ឈឺក្បាលតែក៏ឈឺគ្រុនតែក៏គ្រុនរងាណាชีวิตโลกก็ได้เนี่ยเองเรียนโมกับเมธานังบันบันปันเนี่ยเตดิ่งแต่ดิ่งเจริญนะยังแตกฉานแต่ละเรื่องปฏิบัติได้เนี่ยแต่เข้าใจมาได้เนี่ยชำนาญมาได้เนี่ยเรียนได้เนี่ยเข้าใจมาได้เนี่ยอยู่สติปัญญามันปันเนี่ยในเมื่อเมียนธรรมชาติเกิดมองใจเองเคยอย่างนาแต่เมียนโยบาลนี้ก็พยายามพยายามศึกษาทำบางอย่างเองมันบานเรียนมันบานเธอมันบานตัวเองในตมาบานปฏิบัติตมาเรียนอย่างนะตมาเรียนอย่างเลยสำนักกันนะปฏิบัติอย่างเลยสำนักทุกทางบานโมเลยนะโยมก็มันเองพอโยมมันเองโยมก็มันเข้าใจแล้วก็โอ้ยลงโซนอย่างแกก็โอ้ยลงปฏิบัติอย่างแกมันได้สรกมันได้เสรดีนะอันนี้คือโยมก็เกิดความเข้าใจบานเป็นเรื่องปกติโยมไม่เรื่องแปลกมาโยมเข้าใจแล้วโอ้โรงเรียนโมอย่างแกเด้งโมอย่างแกปฏิบัติโมอย่างแกเข้าใจอย่างแกโยมก็มันสงสัยโยมเดี๋ยวก็เฉพาะตู้นะเฉพาะองนะมาเข้าใจใจโยมก็มันมีปัญหาเลยนี่ทั้งที่นะรูปมวยเนี่ยนะมุมมองวิธีการมือมันได้เนี่ยนะโยมโมประจำโยมเรียนโอตมาโยมโซนอย่างแกโยมปฏิบัติอย่างแกโยมนั่งเข้าใจอันนี้มันเคยบันโมเฮ้ยยูนโมมาน้องก็นั่งมันเข้าใจบางทีก็ปรับตัวมันเตือนเพราะถ้ามันเด้งถ้าเอตมาเธออย่างนาแต่ละไงปฏิบัติอย่างนาเติมแต่ละมาหนังบันเข้าใจอย่างแกเด้งอย่างแกทำนานอย่างแกโซนของเรานะอันนี้คือไปต้องเธอเรื่อยๆนะพอเองบานปฏิบัติบานเรียนโมก็มีความคิดทำไมทำไมเราโง่นะนางอ้อยโซนได้แดงเรียบยัวเทศเนนะไปคุยเจ็บคุยเด็กคุยแต่ทุกจ้าโซนเจริญเลยนะประเพณีเองก็จะได้เนียย่อยเองก็พัฒนาปรับปรุงเลิกระดับพอไปเต้าจังไงจังแดงตามเดินบันเด้งเองก็เธอตามตามโลกอีสันพอเองบันเองบันกระจายเองก็ต้องปรับสนิมันต้องตามโลกต้องหมดอยู่บางอย่างเองก็ตามโลกคละบางอย่างเองก็ต้องตามคนเองคละนี่คือเป็นเมียนเพลาเมียนทิศทางของเองแต่เองต้องต้องเพลานาแต่จีวันเองก็เดิมใช่ไหมมันบ้านเน้นปฏิบัติบ้านเน้นชั้นไปก็ต้องบ้านบ้านเน้นอันนี้บาลาเนี่ยก็ต้องแบบปกติโลกตกธรรมดาได้ได้วัตถุตินะแต่พอเองบ้านบอกพัฒนาบอกปรับปรุงบอกปรับให้เคร่งเคร่งครัดอย่างแดงห้ามนู่นห้ามนี่ นะเวียก็ เลิงโมจึงแดงให้เด็กทั้งที่วัดแดงหน่อยเพียงแต่เองมาปรับปรุงมาพัฒนา มาแก้ไข ตัวนาจุดที่วิทยาวัดเองมันพัฒนาหรือว่าตัวเอง วิวัดเองเนี่ยเวีย ไปจ้องอย่างนี้นะ เวียก็เลย ต้องต้องแก้ไข ต้องเฮียน เฮียนที่หนังนำโยมเธอเฮียนหนังนำโยมปฏิบัติพอเธอรู้มีเมนอันที่สองเมนพอลเราว่าไปเยียเถอะตั้งแต่โยมยังเคยไหมนะ โยมเตือนเคยโยมก็หนังทายเจ้าทายเจสันเรื่องปกติโยมนะไม่เรื่องแปลกแต่มาเข้าใจนะเนี่ยมันเข้าใจที่ก็ต้องทานเอาไว้เรื่องปกตินะ มาเองหนังโยมตามโยม โอ้เองก็หนัง หนังมัน หนังมันเมียนโอ้ยอย่างนี้นะตั้งที่เองมีศักยภาพบางอย่างที่พอเธอบาน บางอย่างโยมเธอบานก็ตามมาเธอมือนะปฏิบัติในมือแต่ใหญ่โยมบันมือบันเคย สำนักบันบนบันกระสอนเลยอยู่นะบันเคยแต่ว่าตามมาเธออย่างเจเตอร์นะบันเด้งแต่มาเธออย่างเจเตอร์ถึงโยมเธอเกินบันก็มันก็อย่างเขาโยมบันเด้งบุญบันเคยเนี่ยนี่คือเบื้องต้นนะมันต้องถือบานเพียงแต่บันเคย ก็เกิดความรู้เกิดประสบการณ์ จากที่บันบันเคยด้วย ส่วนเป็นข้อละเราละเรื่องปกติตัวหน้าเราโยมไปโยตัวนั้นเราโยมก็มันเตาอยู่ ไม่แต่โยมเตาเธอตามตามมาตามวัดมันเวทเธอตามตามมาบันอย่างนั้นตามมากับ เราติดมาอย่างติดมาสภาวะโยมก็เราสุขส่วนโยมไปไหน
សូត្រមិនត្រូវមិនបានមិនបាបទៅអុយសូត្រមិនត្រូវ
คือ ปกติโยมยังเป็นสดข้อสดเราเรื่องปกติ
ผมยกสุดเขาก็จะ
บทสดกับไม่แต่เราตามมาเทโยมเป็นข้อได้เนี่ย
សូត្រមានតែ ខុស
นะ บทบทสดก็เป็นบันข้อบันเราได้เนี่ยไม่เองคลายเขาเองเห็นโซดเลยโยมโซดแต่สั้น มาโซดแต่ร้อยบันตรามเราขโมยมาปรับ บงเทวดามาไว้กินได้กินมาปรับที่มัน กี่ก็มืออยู่ข้างขนมกี่ก็มือ นะ พงโซนพงปฏิบัติได้แค่นี้บางทีข้อเท้าเองเธอตัวสั้น นะบางทีครูบาอาจารย์กี่เด้งที่หนึ่งโมโมปรับเองนะได้ที่ธรรมาเธอเนี่ยธรรมาก็บรรดาตัวซื้อเด็กเนี้ยนะมันเด้งเนาะ พอเธอตัวรู้ก็มีครูบาอาจารย์มาช่วยแนะนำมาช่วย มาช่วย มาช่วยปตอโอยแก้ไขโอยธรรมาก็ต้องวัดนะ การสอนผลก็ได้เกียรติธรรมะมันขึ้นเองตัวเองมาอย่างไม่เป็นกับกระนองตีกีก็ จองจองบ้านในเขียจองตอง จองขยาย เพราะว่าขยายโอ้ยเบียวิเจียยังแดง นะได้อยู่ในเองระวังในบอลแดงขึ้นซ้ำแดงเธอซ้ำแดงอันนี้ขึ้นต้องมุกบานเลยเองเราอย่างบอลแดงโนมันบานอยู่ บางอย่างธรรมชาติก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะโนสภาพแดงโนอย่างนะต้องปรับปรุงต้องประโดร พอเป็นโนนังสภาวะ คือเป็นต้องปรับตัวตลอดความขึ้นเองก็ต้องปรับตลอดนั่งขึ้นแต่ได้แดงแต่ได้แดงโนมันบาด เพราะว่าโลกเป็นปโนตลอดมาเลียนะเองก็ปรับตัวถึงนั้นโรงพยาบาลทั้งที่บางอย่างก็เป็นบานแต่ชอบเองเพียงแต่เองก็ต้องปรับปรับวิถีปรับความคิดปรับพฤติกรรม นะ ก็ได้ที่เองมันสรู้เจ้าไอ้หมอเท่าห้ามนู่นห้ามนี่เด้อ มาเองมันก็พบได้แดงเธอได้แดงโนมันบานอยู่ไปข้อโรคนะ โน่ให้โลกก็ได้แค่นี้ บางอย่างเองก็ต้อง เฮียน เฮียนขึ้นชงายอย่างแดงซึ่งมันเมียนส่วนมากส่วนใต้จะกินเฮียนขึ้นเพราะตามที่มันจ้องเฮียนปัญหานะคลาย อย่างนูทาคลายมีทงคลายนูดังโลกมันบ้านคลายนูโลกยอมรับนะอันนี้เป็นคความคิดปกติอยู่ แต่ว่าของธรรมะสมัยเกิดเร็วเกินโน้นอยู่เองพวกมกเลยเฮ้ยเธอว่าเลยเธอเต็มที่อะไรเงี้ย เองมันเธอโยเต้เลยเธอถวายพระพุทธและท่านพระสงฆ์อะไรเงี้ย เธออ้อยพระศาสนา มาเธออ้อยเฮ้ยเป็นเกี้ยกัน นะเธอจะนาไหมนะเองก็ทำเธออ้อยทาอ้อยขึ้นอ้อยอย่างเงี้ยนะโซนอ้อยอย่างเงี้ย ก็เรื่องกันแกเอาอ้อยเตียนคำว่าทานก็ธรรมทาน
ហើយអាណាត្រូវឲ្យធ្វើ
ก็นุ่งไอก็พยายามแต่มามันเต้ามาเองมันมันมันรวมเมื่อมันมันเข้าใจเลยครับเรียกข้ออย่างนั้นและในบ้านปรับปรุงอย่างนั้นได้ได้สมมตินิยมในธรรมะสนนิยมเคยยังไง บทเกทาอย่างแกเองมาขยายมือมาดำมือเวียนต้องข้อต้องเต้านะเองก็สมมติคุยแก้ไขมาปรับปรุง มา ตามรอยบานนะมาเองมันเธอเลยเวียนเต้ามันบานเวียนมันเมียนข้อมูลนะมันเมียนประสบการณ์ นะนี่ก็อยากจะมันเข้าใจสุดท้ายมีบทกษลที่ญาติโยมบานตั้งจัด พอเธอเนี่ยก็มารุมเนี่ยก็จะบานในชาพังว่าปัจจัยจุลโยมมีความสุขความเจริญเป็นยังไงเพียงเจริญกับเมียเทิน
អូថ្ងៃនេះពេញពេញលូតបង បាយបន។